ดูสภาพอากาศนะครับตอนนี้ ปลากำลังกิน ฝนก็มาลมก็เข้า สุดยอดครับวันนี้ดูไต่นั่งกลมอยู่หน้าเรือนะครับ <laughs> เดี๋ยวนั่งอ้วกอยู่ไปไหนไม่รอด
ไหนยังอ้วก นักกีฬาจะเหลือ
ดูสภาพนะครับแต่ละคนณตอนนี้ หนักแล้วหนักแล้ว
มาเลือกตกที่หมายนี่อย่างเงี้ย ก่อนถึงหมาย
เสื้อกันฝน ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
เวียดนาม
เป็นอะไรวะบอยนี่ชอบเปิดหัวดีๆทั้งนั้นเลยบอล
เพราะว่าเหยื่อตัวนี้ของอร่อย
เหยื่อดีเหรอ
ของ JC
อ๋อเจซีใช่ไหม เออว่าแล้วเมื่อกี้เห็น เจซีมันมีลุ้น
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมไม่ตายไง ใช่เป็นช่อนละมั้งแต่นั้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นช่อนละมั้ง
ปะการังหรือเปล่าเขาติดปะการังหรือเปล่าครับ มีไซส์หรือว่าไม่มีเบรกนี่ วิ่งก็แหม
สายมันเล็กนี่ผมไปตีชะโดมาหรอกคันนี้
เหลือเชื่อ
มันตีชะโด
แม่นี่หมุนไม่ได้วะ
กระจอกกระแจกกระจอกกระแจกโอ้ถ่ายไม่ทันช่วงเบรกออกครับเมื่อกี้ เหมือนไม่มีฝาสปูนปิด <laughs> ดันเบรกไว้เลย
ไม่มีเบรก
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวอุ้ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหลือเกิน
จะหลุดหรือเปล่าเนาะ
ลอกหลุดช่างมันย้ายปลาหลุดนี่ดิ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไอ้หลุดแล้ว
โอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่แวดวะเมื่อกี้แวดเหลือเกิน มาแล้ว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  สู้หน่อยลูกบ่าว
ปลาลูกปลา
ทั้งสลิง
ทีป๊อกทีป๊อก
<laughs> อาพี่บอก ไปทั้งสลิง
มันแรงไปต่อไหม
ผมไปช็อกด้วยเนี่ยนี่อยู่เนี่ย
<laughs> ดีที่ว่าช็อกไม่ไป สัตว์เอ้ย อินซี
ทำไมเบรกไม่ออกสักนิดนึงเลยวะ
ตัวเล็กอะ
ถ่ายรูปก่อน
เย้ ติดแต่หลังไตกู
ถ่ายรูปทีบอล
ระวังระวัง
ก็ถ่าย
ระวังมันสะบัดนะ
อะไร
ถ่ายยังเอาใหม่หนึ่งสอง
อึ๊บ 1 2 3
เออโหได้ถุงพลาสติกมา
ดีกันเลย
เช็คตาด้วยเช็คตาด้วย
ตาปลาตาปลา
ไม่บอก
โดนทักทีไอ้ยาไม่คิด
ไม่ติด
ยากินกลางน้ำเลย กินกลางน้ำเลยนี่
ข้างหน้ากินไหมข้างหน้า
กินข้างหน้ากินกลางน้ำเลยปักกลางน้ำกินประมาณ5 เมตรนี่5 เมตรนี่กัดไม่ติด
ไม่รู้อะไรแต่ว่าวิ่งแล้ว
ที่
เอาแล้วเปิดหัวแล้วครับ
พี่เปิดลังดิ
เอา
โอ้โห
ผมไปล่างอ่ะ
What the hell
นี่กว่าจะเฮลซะแล้วกินพร้อมกันเลยน้องบอล
กัดแล้วผม
เย็ดแม่เมื่อย
นี่ว่าอยู่
สัตว์กูบอกแล้วให้นอน
อ้าวเฮ้ยอยู่ห้องกันดิวะ
ทำไมตัวเท่านี้อ่ะครับ ยัง
ตาปกติไหมนะ
ดูตามันก่อน
ตาบอด
ตาบอดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย โดนอีกแล้ว น่าจะมีไซส์ยัดแม่ตอนนี้
ทำอย่างเดียวมือให้พี่ให้พี่เอาไป ทำไมออกไว้พี่ออกไว้ไอ้ตึงไอ้ตึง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 
ผ้ามักยม
มันแล้วครับฝนก็มา
ตาก็กิน
ปลาก็กิน อย่าเต้นหลุดเส้นลาวนะ แ
สลิงมาไหนสลิงขาดไอ้นั่นขาด
รงเยอะปลาก็ไม่มี เพราะไม่ได้นอน นั่งตามอุปกรณ์
ห้องดึงสลิงขาด
อ๋อซื้อปลากินขาด
เอาทีมอีเคทำทันไหม เคไม่ทันแล้วดิ
มีไซส์แน่เลยตอนนี้
อุ้ย อุ้ย อุ้ยกวาน ที่อย่างเงี้ยนึกถึงลอกพีจี
ล้างเรือหน่อยไปล้างเรือหน่อยหาสักคนนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
แม่ลอกดีๆต้องซื้อแล้ว
ตัดว่าตัดล้างเลยวะเอออีเหี้ย ให้เหลือลงไงไหม เออเนาะ เย่อยู่
นี่ก็สับอ๋อ ขึ้นนั้น ห่างหาง
ใส่โบยัง
น่าจะเหมือนกัน
เดี๋ยวของผมขึ้นก่อน
ระวัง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  โอ้โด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 
เดี๋ยวอีกรอบ มีไซส์ตัวนี้
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ดึง
มุดใต้เรือมุดใต้เรือพี่ระวังระวังระวัง
มีไซส์ตัวนี้ มึงกัดสอง ขอทางหน่อยได้ไหม
พี่ต้องไปหลังผมนะ
สีชมพูสีชมพู ตัวที่สองของน้องบอย บอลไปดู บอล เดี๋ยวนะเดินขึ้นไปถ่ายหน่อย ไม่ได้เอาไม้มานี่ เก่งอ่ะ เดินลงมาเดินลงมา ระวังจับเรือไป
เดินมา
มีไซส์ครับมีไซส์เดินลงมาล่างดีมากตึงไว้ คันลงไป เอาไปคันจุ่มน้ำแล้วก็ตึง ดีมากดีมาก นี่ถ้ากูถ่ายแล้วลงเลทำไง หัวเข้าไป ไรสวย
เปิดหน้ารอบครับเปิดหน้ารอบ
เยี่ยมครับน้องบอลตัวที่สอง เอ้า สุดยอดครับวันนี้ดูไตนั่งกลมอยู่หน้าเรือนะครับ <laughs> เดี๋ยวนั่งอ้วกอยู่ไปไหนไม่รอด
ไหนยังอ้วก
ใช่ไหมนะอ๋อได้อยู่ได้อยู่
พุ่งอะไรมันอ่ะ
เฮ้ยเราติดอะไรวะระวังระวังเดี๋ยวอย่าให้ลอยอย่าให้ลอย
มันลอยน้ำ
อย่าให้ลอย
มาซ้ายเรือหน่อยมาซ้ายเรือหน่อยผมไป
ไม่เดี๋ยวผมดูให้ก็ได้
ระวังตาเบ็ดสูง ที่รู นิดเดียว โอ้ยกูว่าแล้วระวังตาเบ็ดสูง
นี่ชาโดชาโด
เรียบร้อย
มันแล้วตอนนี้
มันเดินทางมาจากไหนวะบอล
ตัวสุดท้ายท้ายสุดสุดยอด
ไอ้คนตกก็นั่งเหม่ออยู่
ไหนชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อยคนตกเหวออยู่
อะไรครับนั่น
เบ็ดโซ